ไปมาดูตัวอย่างการคำนวณนะคะในเรื่องปริมาตรของก๊าซในปฏิกิริยาเคมีนะคะ ไปดูตัวอย่างเลยนะ ตัวอย่างที่ 1 ก๊าซไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจนได้ไอน้ำ จงคำนวณหาปริมาตรของก๊าซไฮโดรเจนที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซออกซิเจน 40 ลูกบาศก์เดซิเมตร ที่อุณหภูมิ 750 องศาเซลเซียส ที่ความดัน 1 ATM นะคะ ข้อนี้ไม่ยากเลย โดยอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือเขียนสมการถูกไหมเขียนสมการที่เกิดขึ้น เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นนะคะก๊าซไฮโดรเจน ทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจน แล้วก็ได้ไอน้ำ สมการนี้ยังไม่สมบูรณ์เพราะอะไรคะ เพราะอะตอมฝั่งซ้าย อะตอมฝั่งซ้ายกับอะตอมฝั่งขวายังไม่เท่ากัน ยังไงนักเรียนดูนะคะ ฝั่งนี้ก๊าซไฮโดรเจน 2 อะตอม ฝั่งนี้ก๊าซไฮโดรเจนโอเค 2 อะตอมเท่ากัน แต่พอมาดูก๊าซออกซิเจนฝั่งนี้เท่าไหร่คะ มี 2 อะตอม ส่วนฝั่งนี้มีแค่ 1 อะตอม เพราะฉะนั้น ก๊าซออกซิเจน ฝั่งซ้ายยังไม่เท่ากับก๊าซออกซิเจนฝั่งขวา เราจะต้องทำให้มันเท่ากัน เพราะสสารต้องไม่สูญหายไปจากโลกนะคะ ทำไงคะตอนนี้อันนี้ 2ทำไงจะ 2 ก็ใส่ 2 ตรงนี้ พอใส่ 2 ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นกับก๊าซไฮโดรเจนอันนี้ ก็จะมีทั้งหมด 4 อะตอม ถูกไหมคะ พอมีทั้งหมด 4 อะตอม ฝั่งนี้มีแค่ 2 อะตอม เราก็มาทำฝั่งนี้ให้มี 4 อะตอมเท่ากับฝั่งนี้ซะ ทำไงคะ ก็เติม 2 โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ละสมการที่ดุลแล้วนะคะ สมการที่ดุลแล้วบอกอะไรกับเรา ก็บอกให้เรารู้ว่าก๊าซไฮโดรเจน 2 ลูกบาศก์เดซิเมตร ก๊าซไฮโดรเจน 2 ลูกบาศก์เดซิเมตร จะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซออกซิเจน 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วก็ได้ไอน้ำเท่าไหร่คะ 2 ลูกบาศก์เดซิเมตร เป็นอัตราส่วนโดยปริมาตรนะคะ อย่างต่ำที่ทำปฏิกิริยาพอดีกันและที่ได้จากปฏิกิริยานะคะ พอเราได้อัตราส่วนของก๊าซที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน เราได้อัตราส่วนของก๊าซที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน และที่ได้จากปฏิกิริยาเราก็สามารถคำนวณในสิ่งที่โจทย์ถามเราได้ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าถ้าจงคำนวณหาปริมาตรของก๊าซไฮโดรเจน ที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซออกซิเจนเท่าไหร่ 40 ลูกบาศก์เดซิเมตร โจทย์อยากรู้ก๊าซไฮโดรเจนนะ ข้อนี้ก็ไม่ยากเลย เราก็จะพูดว่าจากสมการ พูดว่าจากสมการก็เป็นการเตือนให้พวกเรานะคะไปมองสมการก่อนอันดับแรก นะคะ จากสมการอะไรคะก๊าซ ออกซิเจนเท่าไหร่ ก๊าซออกซิเจน 1 ลูกบาศก์เดซิเมตรจะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซไฮโดรเจนเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ2ลูกบาศก์เดซิเมตรโอเคไหมอยากรู้อะไรให้พูดสิ่งนั้นทีหลัง โอ้ย ให้พูดสิ่งนั้นทีหลังนะคะอยากรู้ก๊าซไฮโดรเจนพูดไฮโดรเจนทีหลังโอเคไหมคะพอบรรทัด2เราก็มาเลยค่ะตามที่โจทย์ถามถ้ามีก๊าซออกซิเจนนี่40ลูกบาศก์เดซิเมตรก็จะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซไฮโดรเจนเท่ากับเท่าไหร่2ส่วน1คูณ40นะเพราะฉะนั้นถ้ามีก๊าซออกซิเจน40ลูกบาศก์เดซิเมตรจะต้องใช้ ก๊าซไฮโดรเจนเท่ากับเท่าไหร่80ลูกบาศก์เดซิเมตรทำปฏิกิริยากันหมดทั้งคู่นั่นคือไฮโดรเจน80ลูกบาศก์เดซิเมตรจะทำปฏิกิริยาพอดีกับออกซิเจนเท่าไหร่40ลูกบาศก์เดซิเมตร เราสามารถเช็คคำตอบของเราได้เฮ้ยทำถูกหรือเปล่า นักเรียนดูคะอัตราส่วนไฮโดรเจนต่อออกซิเจนก็คือ2ต่อ1ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไฮโดรเจนเท่าไหร่ไฮโดรเจน80ลูกบาศก์เดซิเมตรออกซิเจนเท่าไหร่40แม่งเป็นไรวะ ขว้างทิ้งเลยออกซิเจนเท่าไหร่40ลูกบาศก์เดซิเมตรนี่คือปริมาตรที่ทำปฏิกิริยากันหมดทั้งคู่ อัตราส่วนอย่างต่ำก็คือเอา40หารตลอดถูกไหมได้อะไรคะ2ต่อ1เหมือนกันไหมเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ถูกแน่นอน โอเคนะคะ ต่อไป ไปดูข้อ2นะไปดูข้อ2นะคะ ข้อ2ยังเป็นปฏิกิริยาเดิมนะคะยังไง ที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันเมื่อนำก๊าซไฮโดรเจน100ลูกบาศก์เซนติเมตรนักเรียนดูปริมาตรในจุดข้อ2กับข้อ1นะคะข้อ1ใช้ปริมาตรลูกบาศก์เดซิเมตรก็ลูกบาศก์เดซิเมตรเห็นไหมคะ พอมาข้อ2เราใช้ลูกบาศก์เซนได้ไหมได้ขอให้เป็นหน่วยปริมาตรอ่านจุดใหม่ที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันเมื่อนำก๊าซไฮโดรเจน100ลูกบาศก์เซนติเมตรทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจน85ลูกบาศก์เซนติเมตรได้ไอน้ำ จงคำนวณหาปริมาตรของไอน้ำที่เกิดขึ้นและปริมาตรของก๊าซที่เหลือ เหมือนเดิมเขียนสมการเราเขียนสมการได้แล้วนี่นะคะอันที่แล้วนี่เอามาใช้นะคะ2ก๊าซไฮโดรเจนบวกก๊าซออกซิเจน ได้2ไอน้ำถูกไหม เหมือนกันนะคะ จากสมการที่ดุลแล้วหมายความว่าไงหมายความว่าก๊าซไฮโดรเจน2ลูกบาศก์เซนติเมตรเขาพูดลูกบาศก์เซนเราก็ลูกบาศก์เซนทำปฏิกิริยาพอดีก๊าซออกซิเจน1ลูกบาศก์เซนติเมตรได้ไอน้ำ2ลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์นี้เขาว่าไงเขาให้ก๊าซไฮโดรเจนใส่ก๊าซไฮโดรเจนมาเท่าไหร่100ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้ออกซิเจนมาเท่าไหร่85ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วถามว่าเกิดไอน้ำเท่าไหร่ถูกไหม แล้วถามอีกมีก๊าซอะไรเหลือ นักเรียนสังเกตดูโจทย์เขาให้นะคะเมื่อนำก๊าซไฮโดรเจน100ลูกบาศก์เซนติเมตรทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจน85ลูกบาศก์เซนติเมตรมันไม่มีคำว่าพอดีถ้าทำปฏิกิริยากันพอดี ทั้งคู่หมดพอดีเราสามารถเอาปริมาตรของก๊าซออกซิเจน85ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือเอาปริมาตรของก๊าซไฮโดรเจน100ลูกบาศก์เซนติเมตรมาเทียบหาไอน้ำได้เลยใช้ตัวไหนก็ได้ นะคะแต่กรณีนี้ให้มาทั้งสองตัวแล้วไม่มีคำว่าพอดี นักเรียนจะต้อง เช็ค ว่าใครใช้หมด ใครใช้ไม่หมด เราจะเอาก๊าซที่ใช้หมดในการหาปริมาตรของผลิตภัณฑ์คือไอน้ำเพราะอะไร เพราะก๊าซใดที่หมด ปฏิกิริยาก็จะสิ้นสุด ถูกไหม ผลิตภัณฑ์ได้แค่ไหนก็แค่นั้นตามที่หมดนั้นเลยเพราะฉะนั้นเรามาเช็คระหว่างไฮโดรเจนกับออกซิเจนใครใช้หมด ต้องเรียนดูสมการนี้ออกไหม จากสมการไฮโดรเจนใช้มากกว่าออกซิเจน2เท่า หรือออกซิเจน ใช้ในปริมาตรที่น้อยกว่าไฮโดรเจนครึ่งหนึ่ง ใช้ไฮโดรเจน2ใช้ออกซิเจนแค่1เพราะฉะนั้นถ้าใส่ไฮโดรเจน100ออกซิเจนจะใช้แค่เท่าไหร่50ที่มาของ50ดูจริงไหมนะคะ ครูก็จะพูด จากเราจะมาหาก๊าซ ที่ หมด หาก๊าซที่หมดก่อนนะคะ เรามั่นใจว่า ไฮโดรเจนหมด เรามั่นใจว่าไฮโดรเจนหมด เราก็จะเอาไฮโดรเจนขึ้นก่อน นะคะ การที่เราเอาไฮโดรเจนขึ้นก่อนเราจะทราบ ก๊าซที่มันใส่มากเกินพอว่าใช้จริงๆเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่คือเนี่ย ซึ่งโจทย์เขาต้องการทราบด้วยนะคะดูเลยนะคะไม่ต้องงงดูเลยจะได้เห็นนะคะ หาก๊าซที่หมดก่อนนะคะ ก็จากสมการ ใช้ก๊าซไฮโดรเจนเท่าไหร่ 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะก็จะต้องใช้ก๊าซออกซิเจนเท่าไหร่ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้าใช้ก๊าซไฮโดรเจนเท่าไหร่คะ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราก็จะทราบว่าใช้ก๊าซออกซิเจนเท่ากับ1ใช่ไหม1ส่วนเลยคะ2 1ส่วน2นะแล้วก็คูณด้วยอะไรคะ100นะลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้น ใช้ก๊าซออกซิเจนเท่ากับเท่าไหร่คะ50 ลูกบาศก์เซนติเมตรนี่ไงใส่ไปเท่าไหร่85ใช้ในการเกิดปฏิกิริยากับก๊าซไฮโดรเจน100ลูกบาศก์เซนใช้แค่50ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบนี้ก่อนว่า ปริมาตรก๊าซที่เหลือเหลือก๊าซอะไร มันก็เหลือก๊าซออกซิเจนเหลือเท่าไหร่เท่ากับใส่เท่าไหร่ล่ะ85ใช้เท่าไหร่ล่ะ50เพราะฉะนั้นเอา2ตัวนี้ทำอะไรกันคะเอามาลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่35ลูกบาศก์เซนติเมตรนี่คือคำตอบอันสุดท้ายที่เรารู้ก่อนนะคะจากนั้นเรามาหาคำตอบแรก มาหาคำตอบของคำถามแรกว่า เกิดไอน้ำเท่าไหร่ นะคะในการหาปริมาตรของไอน้ำเราจะต้องหาจากสารตั้งต้น ที่ใช้หมดที่ใช้จริงๆนะคะ ใช้หมดใช้จริงคือเท่าไหร่ไฮโดรเจน100ลูกบาศก์เซนใช้หมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นครูจะหาไอน้ำจากก๊าซไฮโดรเจนหาไอน้ำนะเพราะฉะนั้นครูจะพูดว่า จากสมการ ใช้ก๊าซไฮโดรเจนเท่าไหร่2ลูกบาศก์เซนติเมตร เกิดไอน้ำเท่าไหร่ ก็2ลูกบาศก์เซนติเมตรบรรทัด2ถ้าใช้ก๊าซไฮโดรเจนเท่าไหร่หมดเลยนี่100ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็จะเกิดไอน้ำเท่ากับ2ส่วน2คูณ100ตัดเพราะฉะนั้นเกิดไอน้ำเท่ากับเท่าไหร่คะ100ลูกบาศก์เซนติเมตรได้คำตอบละ โอเคไหม หรือ คนที่ชอบก๊าซออกซิเจนส่วนตัว หนูจะเอาออกซิเจนเทียบได้ไหม ก็ในเมื่อออกซิเจนมันก็คือสารตั้งต้นในการเกิดไอน้ำได้เช่นกันคำตอบคือได้ แต่เราจะใช้ก๊าซออกซิเจนในปริมาตร85ลูกบาศก์เซนติเมตรเทียบหาไอน้ำที่เกิดขึ้นได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ค่ะเพราะออกซิเจนเราไม่ได้ใช้ทั้งหมด85เราใช้แค่เท่าไหร่50เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากใช้ก๊าซออกซิเจนเทียบหาไอน้ำที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยานี้ หนูจะต้องเอาก๊าซออกซิเจนในปริมาตรแค่เท่าไหร่คะ50ลูกบาศก์เซนติเมตร อยู่นะ จากสมการ ใช้ก๊าซออกซิเจนเท่าไหร่คะ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร เกิดไอน้ำเท่าไหร่คะ 2 ลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้นถ้าใช้ออกซิเจนที่หนูอยากเทียบเนี่ยก็คือเอาเท่าไหร่ นี่ไง 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่มันใช้จริง ก็จะได้ไอน้ำหรือเกิดไอน้ำเท่ากับ2ส่วน1ถูกไหมคูณ 50 เพราะฉะนั้นเกิดไอน้ำเท่ากับเท่าไหร่คะ2คูณ50 ก็ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรได้แล้ว เป็นไงคะ อุ๊ย คำตอบเหมือนกันไหม เหมือนกัน เห็นไหมคะ เหมือนกัน นี่100เหมือนกัน100เหมือนกัน แต่ถ้าหนูเอา ออกซิเจนเท่าไหร่ 85 ลูกบาศก์เซนคำตอบไม่ใช่แน่นอน ผิดแน่นอน โอเคนะคะ